จะเริ่มทำการกวนส่วนผสมต่างๆนะครับ N70 นะครับ เกลือแกงนะครับ F24 นะครับ ใส่ผงฟองเข้าไปนะครับ สารสกัดกลิ่นมะกรูดนะครับ จะนำมะกรูดมาหั่นนะครับ ก็จะนำไปต้มครับนำมากรองเอาแต่น้ำนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับทำการคนรอบสุดท้ายนะครับนำไปกรอกเก็บไว้ใช้ล้างจานได้เลย ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับสำหรับการประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนได้อย่างดีนะครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้สำหรับวันนี้จะพาไปดูวิธีการทำน้ำยาล้างจานจากมะกรูด โดยครูเก่งนะครับสำหรับรายละเอียดและขั้นตอนต่างๆ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับผมนายโกวิท กรงเพชรนะครับหรือว่าครูเก่งครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ของเรานะครับเริ่มต้นจากนะครับเราจะต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกก็คือนะครับ N70 นะครับก็คือสารชำระล้างนะครับที่มีความเข้มข้น 70% นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ทั้งหมด500 กรัมนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือสารขจัดคราบนะครับหรือว่า F24 นะครับตัวนี้ก็ใช้500 กรัมเหมือนกันนะครับต่อมานะครับตัวที่3ก็คือเกลือแกงนะครับหรือโซเดียมคลอไรด์นะครับเราจะใช้ทั้งหมด400 กรัม ต่อมานะครับเราจะใช้เป็นผงฟองนะครับตัวนี้จะช่วยในการทำให้น้ำยาล้างจานของเรามีฟองนะครับเพื่อเป็นการลดแรงเสียดทานนะครับอันนี้เราจะใช้ทั้งหมด50 กรัมนอกจากนั้นนะครับเราก็จะใช้มะกรูดนะครับตัวมะกรูดนี้นะครับเราจะมีกระบวนการนะครับในการทำนะครับให้เป็นน้ำนะครับโดยการฝานนะครับแล้วก็ไปต้มเพื่อที่จะให้ได้น้ำมาทั้งหมด3ขวดนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 4.5 ลิตรนะครับต่อมานะครับแต่งกลิ่นเพิ่มด้วยนะครับสารสกัดนะครับมะกรูดเข้มข้นนะครับเดี๋ยวนี้เราจะใช้ทั้งหมดประมาณ15 ซีซีนะครับหรือว่าเข้าใจง่ายๆก็คือ1ช้อนโต๊ะต่อไปจะเป็น น้ำนะครับน้ำตัวนี้เราจะใช้น้ำที่เป็นน้ำมะกรูดอยู่ทั้งหมด3ขวดแล้วก็น้ำเปล่าอีก3ขวดนะครับก็คือรวมทั้งหมดจะเป็น9ลิตรนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับก็จะมีกระมังตัวนี้นะครับใช้สำหรับในการกวนนะครับหรือว่าคนน้ำยาล้างจานของเราให้เข้ากันนะครับแล้วก็มี เครื่องชั่งนะครับที่จะใช้ในการชั่งตวงวัดต่างๆนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นหม้อสำหรับต้มนะครับต้มมะกรูดของเรานะครับ ขั้นตอนการเตรียมมะกรูดนะครับหลังจากที่เราไปเก็บมะกรูดมาจากหลังบ้านนะครับเราก็จะนำมาหั่นนะครับหั่นให้เป็นแว่นนะครับลักษณะนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปต้มนะครับในสูตรของเรานะครับเราจะใช้มะกรูดอยู่ประมาณ1กิโลนะครับหรือประมาณ14ลูกแต่ว่าใครอยากได้ความเข้มข้นของกลิ่นมากกว่านี้ก็สามารถที่จะเพิ่มปริมาณของมะกรูดขึ้นมาได้อีกนะครับหลังจากที่เราหั่นนะครับมะกรูดครบแล้วนะครับเราก็จะนำน้ำเปล่านะครับที่เราเตรียมไว้นะครับมาเทใส่ที่ ตัวมะกรูดนะครับ เราจะเทให้ท่วมมะกรูด หลังจากที่เราเตรียมมะกรูดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำนะครับที่เราเตรียมไว้ไปต้มครับ ครับหลังจากที่เราต้มนะครับใช้เวลาทั้งหมด30 นาทีนะครับผิวเปลือกของมะกรูดก็จะเปื่อยนะครับเราก็จะมากรองเอาน้ำนะครับเพื่อที่จะไปใช้ในการทำน้ำยาล้างจานของเราต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้น้ำมะกรูดนะครับที่เราต้มไว้แล้วเราก็จะนำมากรองนะครับเอาแต่น้ำนะครับเทลงไปเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะพักให้น้ำมะกรูดของเราเย็นก่อนนะครับแล้วก็จะนำมาใช้ในการทำน้ำยาล้างจานอีกต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มทำการกวนส่วนผสมต่างๆนะครับเริ่มจากตัวแรกนะครับ N70 นะครับเราจะใช้ทั้งหมด500 กรัมนะครับ จากนั้นก็เทใส่ที่ กระมังกวนของเรานะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะกวนนะครับเราจะใช้เกลือแกงนะครับเกลือแกงอันนี้จะใช้อยู่ที่400 กรัมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกลืออุตสาหกรรม400 กรัมครับ ใส่เกลือลงไปที่กระมังกวนนะครับ แล้วเราก็จะกวนไปในทิศทางเดียวกันนะครับกวนไปเรื่อยๆนะครับกวนจนรู้สึกว่ามันเข้ากันนะครับแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมอื่นๆต่อไปครับหลังจากที่กวนได้ที่นะครับเราก็จะใส่ตัว F24 นะครับก็คือสารขจัดคราบอันนี้เราจะใช้ทั้งหมด500 กรัมเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็เทลงไปในถังกวนของเรานะครับทำการกวนต่อไปครับ ให้สารเป็นเนื้อเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับกวนไปในทิศทางเดียวกัน ตอนนี้เราจะสังเกตว่ามันเริ่มที่จะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับเมื่อกวนได้ที่แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ผงฟองเข้าไปนะครับตัวผงฟองนี้จะช่วยให้ลดแรงเสียดทานในการเสียดสีเวลาที่เราล้างจานนะครับตัวนี้เราจะใช้ทั้งหมด50 กรัมนะครับเราก็จะกวนให้เข้ากันนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะใส่สารสกัดนะครับเป็นกลิ่นมะกรูดนะครับถ้า เรามีมะกรูดนะครับเราใส่มะกรูดที่ปริมาณที่เยอะขึ้นเราอาจจะไม่ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นการเพิ่มกลิ่นเฉยๆนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็กวนเหมือนเดิมครับให้เนื้อเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราพักน้ำมะกรูดของเราเย็นแล้วนะครับเราก็จะนำน้ำมะกรูดนี้มาใส่นะครับในถังที่เรากวนไว้นะครับ หลังจากนั้นก็กวนให้เข้ากันนะครับเมื่อเรากวน ส่วนผสมได้ที่แล้วนะครับเราก็จะใส่น้ำนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับประมาณ 4.5 ลิตรนะครับ เมื่อเราใส่น้ำครบนะครับตามจำนวนนะครับเราก็ทำการคนรอบสุดท้ายนะครับหลังจากที่เรากวนส่วนผสมต่างๆเข้าด้วยกันนะครับเสร็จสิ้นแล้วเราก็จะนำไปกรอกนะครับใส่กับขวดน้ำที่เราใช้นะครับแล้วก็เก็บไว้ใช้สำหรับล้างจานได้เลยนะครับครับผมก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับ น้ำยาล้างจานสูตรมะกรูดของเรานะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับเอาลองไปทำดูได้นะครับถือว่าเป็นทางเลือกนะครับสำหรับการประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนได้อย่างดีนะครับขอบคุณครับ